อ่าคุณเนตรนารีส่งทางด้านหน้าเนาะ ว้าว เอาเชิญคุณครูด้านหน้านะคะคุณค้านว่าไงเอาคุณบูมคุณครูประจำหมู่ของบูมคือใครคะที่ปรึกษา
คุณครูสุชาติกับคุณครูใส่ใจ
คุณครู คุณครูสุชาติและคุณครูสาย บูมต้องการให้คุณครูออกมาเต้นด้วยไหมคะ
ต้องการครับ
เอาบูมเรียกเลยค่ะ
ขอเชิญคุณสุชาติกับคุณครูใส่ใจมา
โอ้ คุณครูอยู่ไหนคุณครูอยู่ไหนครูต่ออยู่ไหนครูต่ออยู่ไหน ครูน้องอยู่ไหนครูน้องอยู่ไหน อาเชิญคุณครูด้านหน้าเลยนะคะคุณคุณครูด้านหน้า คุณครูด้านหน้าอ้าวคุณเน่นอะไรด้านหลังนะจ๊ะ อ่า คุณครูต่อเชิญขยับขึ้นมา
เป็นคนเดียว เมื่อกี้ซูมไปแล้วรอบนึง
อ่าเตรียมตัว อ่าความพร้อมคุณครู ไม่เป็นไรค่ะ เอาเอาคุณครูใช่ไหมคะ อ่านะคะตาก็บอกขอคุณครูชิดๆก่อนเนาะอ่า
ได้ย่างรวมสี่คนเลย
จ้าชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วยกแขนลง โยกซ้ายโยกขวา อ่า อ่าแป้งแป้งประทับใจใครคุณเห็นแป้งตบมือใหญ่เลย แป้งประทับใจใคร แม่แม่ประทับใจอะไรคุณตบมือใหญ่
คุณสุชาติ
เออคุณชาติไม่เคยเต้นเลยฟ้าคืนมาแล้ว อ่ะชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วยกแขนลง โยกซ้ายโยกขวา เยี่ยมพัชรพรประทับใจอะไรคะ หนูหนูจะมีช็อตเด็ดคุณแม่ขอร้องคอยดูนะคะไปจะ ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วยกแขนลงแล้วโย กซ้ายโยกขวาอะไรวะถูมือขึ้นไปตรงๆแล้วยกแขนลงแล้วยกซ้ายโยกขวาเรายักไหล่ใส่เอวไปมาแล้วว่ายักไหล่ใส่ แล้วก็ทำปาก คุณสองอ้าอยู่ค่ะคุณสองขนาดคุณสองขนาดนี้อ้าอยู่อ้า คุณสุชาติอ้าอยู่ค่ะค่ะ
อาการอ้าคือหนึ่งปากอ้าแขนอ้าแล้วขาก็ต้องอ้าด้วยนะครับอ้าครบสามอย่าง
ถูกต้องเอาดูคุณครูคนไหนยังไม่ได้อ้าขาคุณครูน้องยังไม่อ้า แล้วเราก็พูดว่า
พูดคำว่า
ใครน่าเกลียดที่สุดอ่ะ คุณจ้า ครูชูชาติตลอด ครูชูชาติตลอดอีกสักหนึ่งแล้วเราก็พูดว่า แล้วก็มาโป้งชึ่งถึงถึงโป้งโป้งชึ่งถึงถึงโป้งโป้งชึ่งโป้งมาลงมาลงโป้งชึ่ง โป้งมาลงมาลงโป้งชึ่งโป้งมาลงมาลงโป้งชึ่ง เอาปรบมือให้คุณครูนะ ยอดเยี่ยมเชิญ